นี้พามาดูเจ้า Scoopy i ปี 2012 อันนี้ภาษีเต็มครับ วนดูรอบรถได้ มีสภาพริ้วรอยตามการใช้งานครับ ล้มบ้างนิดหน่อย ภาษีเต็มครับ 64 เดือนกันยา สตาร์ทเครื่องให้ฟัง ขาตั้งครับ แต่ดังปกตินะครับ เลี้ยวซ้ายครับ ออก เลี้ยวขวา ออกครับหน้าหลัง ดู feeling การขับขี่นะครับ ของเจ้า Scoopy i คันนี้ มันจะโดนใจผมหรือไม่ ไปดูกัน เอาลงไม่ได้ครับ เดี๋ยวกลับมาดูนะครับ ผมไปลองขับมาแล้วนะครับ คันนี้ขี่ดีมาก คันเร่งไม่หน่วงครับบิดมาเลยครับ คันเร่งดีครับ รถสีพอใช้ได้ การขับขี่นิ่มนวลครับ เหมาะสำหรับขี่ไปโรงเรียนในตอนเช้าครับ ขอบคุณครับผม